สวัสดีเด้อพี่น้องสุขุสุขคน FC ผู้ติดตามฮานอย ลุงป้าวาหน้าบ่าวหน้าสาว สุขุสุขคนผู้ติดตามเนาะ เมื่อวานฮานอยก็เดินสามน้อยพี่น้อง เขาสามรูด ผู้ทากาชาดกะ มาแล้วกาชาด ผู้เป็น FC ของกาชาดมาแล้วเด้อ มาแล้วมาแล้วเขามาแล้ว เขารูดให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อผู้อยู่กาชาด เป็นจังไดโชคหมันบ่ขันอยู่กาชาด คอมเมนต์มาให้เห็นในเด้อบัด ออกรายการไปแล้วบัดปล่อย ออกไปให้เห็นแล้ว เมื่อวานนี่ก็ ฮานอยก็หลุดไปสองน้อยพี่น้อง หลุดเฉพาะกิจกับ พิเศษ เขาสามน้อยเขาสามลูด น้อยละลูดบ่มีน้อยสองลูด ถือว่า เดินดีอยู่พี่น้องคันได้สาม คันได้สองนี่จังบ่ดี ได้สามได้สี่ขึ้นไปดีโลด เพราะว่าได้เกิดกายเคืองอยู่ คันได้สองบ่ดีบ่ถึง ได้สามถึงเคืองอยู่ ได้สี่กายเคืองได้หาแห่งคัก แล้วพี่น้องนอนได้หาแห่งมาเต็มเต็ม มื้อวานนี่ เป็นจังไดเล่นสงกรานต์กันเนาะพี่น้องเนาะ พอหาเงินใส่สงได้เงินใส่สงกรานต์กันร่ำรวยกันแน่บ่ให้ สงกรานต์แล้วให้ FC สุขูสุขคนสงกรานต์แล้วได้ถึงปีใหม่แล้ว สุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงเด้อโรคภัยไข้เจ็บก็อย่าเบียดเบียนกัน อย่ามีโรคมีภัย โรคภัยพยาธิหายอันใดก็ให้หายจากตนจากโตไปจากครอบครัวไปสิ่งใดบ่ดี ให้ปลด ใส่น้ำสงกรานต์ไปเลยล้างน้ำกับน้ำสงกรานต์ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีได้ FC สุขูสุขคนเด้อปราศจากโรคปราศจากภัยให้ตะล่ำล่ำรวยๆกันบาดนี้ รวยๆกัน เอาก่อนสิไปเบิ่งวันที่14ยังบ่ทัน แล้วสงกรานต์นี่พี่น้องหัวตะเข้ามาได้2มื้อ เบิ่งวันที่13ที่ผ่านมาก่อนพี่น้องเอ้ย วันที่13เมษายน2568เฉพาะกิจหลุดไป กาชาด คู่วิ่งเด่น0รอง6เข้า0ละพี่น้องเข้าตัวเด่นเลย ได้03หลุด พิเศษ หลุดไป ปกติ เด่น 0 รอง 4 ก็เข้า 0 นั่นล่ะพี่น้อง ได้ 60 รูด VIP เด่น 5 รอง 4 ก็ได้ 5 ตัวเด่นนะพี่น้อง ได้ 52 รูด เอาบาดนี้มาเบิ่งของวันที่ 14 มื้อนี้สงกรานต์มื้อที่ 2 แล้วเนาะพี่น้อง ที่ 2 แล้วเด้ จักหน่อยก็สิได้เฮรัฐบาลแล้ว ผู้ถ่าลาวก็ว่าวันที่ 18 เด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้ก่อน จังสิลาวจังสิเห็น 14 มื้อนี้บ่มีลาวพี่น้อง 16 ก็บ่มีลาว มี 18 เทื่อเดียว เอาบ่เว้าหลายยายห่างเบิ่งฮานอยวันที่ 14 เมษา 2568 เฉพาะกิจฮานอยบ่หยุดจักมื้อพี่น้อง ฮานอยไปซุมื้อเดินซุมื้อ จับคู่ เฉพาะกิจจับคู่ 93 34 34 23 วิ่ง 2 3 วิ่ง 2 3 วิ่ง กลม 2 3 รอง 3 4 รอง 9 3 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 2 กาชาด มื้อวานนี้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิต่ออยู่ดอก กาชาด จับคู่ 69 69 56 49 วิ่ง 49 วิ่ง 49 กลม 49 รอง 56 รอง 69 พิเศษ จับคู่ 90 90 73 30 วิ่ง 30 วิ่ง 30 กลม 30 รอง 73 รอง 90 คู่วิ่งเด่น 3 รอง 0 ปกติ ปกติจับคู่ 08 08 36 36 89 วิ่ง 8 9 วิ่ง วิ่ง 8 9 กลม 89 รอง 36 รอง 08 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 9 VIP P VIP จับคู่ 76 54 90 วิ่ง 90 90 วิ่ง 90 กลม 45 รอง 76 รอง คู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 กลุ่ม บวก 66 0 9 3 4 9 8 2 2 3 8 ไล่ แคปหน้าจอพี่น้องแคปหน้าจอไปเข้ามาแล้วไปลุ้นโชคกัน มื้อแลงเนาะ ฮานอย ฮานอยวันที่ 14 เมษา 2568เฉพาะกิจเอาไปลุ้นใส่สงกรานต์พี่น้อง มื้อแลง จับคู่ 93 34 23 วิ่ง 23 กลม 23 รอง 93 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 3 รอง เด่น 3 รอง 2 กาชาด 69 กาชาด 69 69 56 49 วิ่ง 49 กลม 49 รอง 69 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 9พี่น้องเด่น 9 รอง 4 พิเศษ 90 73 30 วิ่ง 30 กลม 30 ร่อง 90 ร่อง 73 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 0 ปกติ 08 36 89 วิ่ง 89 กลม 89 ร่อง 08 ร่อง 36 คู่วิ่งเด่น 8 ร่อง 9 VIP 73 57 เอ้ย 54 90 วิ่ง 90 กลม 90 ร่อง 76 ร่อง 54 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 0 พี่น้องไผเข้ามาแล้วก็ให้โชคดี โชคดีปีใหม่กันทุกคู่ทุกคนเด้อ ปีใหม่ไทย สงกรานต์เฮา ให้ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เฮงๆ ปังๆ กันทุกคู่ทุกคน เงินนองทองไหล บ่เจ็บบ่จนพี่น้อง พ้อกันอีกเทื่อหนึ่งกับพุ้นละ มื้อวันที่ 15 พุ้นละ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี